ไหนวะ เออวะ เขาเก็บมาขายนะครับ อะไร มามาแล้ว นี่นะทุกคน สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับไปหาคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีเพื่อนเป็นผีเป้านะครับนะ ผมไม่รู้ว่าใช่ผีเป้าหรือเปล่าแต่ว่าลักษณะนะครับที่ผมไปดู ไปค้นหาข้อมูลมานะครับมันเหมือนผีเป้ามากๆตอนกลางวันเขาเหมือนคนทั่วไป แต่เวลาตอนกลางคืนเนี่ยจะมีแสงนะครับออกมาจากจมูกของเขา นะครับ ผมคิดว่านะครับถ้าไปถึงบ้านคุณลุงแกแล้วอ่ะ ลุงผีเป้านะครับน่าจะ มาหาแกอยู่เพราะว่าเป็นเพื่อนของแก แกบอกว่าทุกๆครั้งที่แกอยู่อ่ะลุงแก ลุงผีเป้าชอบมาหาแกอยู่ประจำนะครับนะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางคืนนะครับ เพราะว่าลุงแกตอนนี้ยังมีสติอยู่นะครับไม่ว่าไปหาลุง ลุงลุงผมขาวนะครับ เขาไปหาลุงผมขาวเขาก็ไม่ได้จะทำร้ายอะไรทุกคน เพียงแค่ว่าเขาอ่ะไม่อยากบอกความลับ ว่าแกเป็นผีเป้านะครับนะลุงผีเป้า เขาไม่อยากให้ใครรู้ความลับของแก แกจะอยู่ด้านล่างนู่นนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าอีกสักพักใหญ่ๆคงจะถึงนะครับ แล้ววันนี้ผมมาคนเดียวนะครับนะนี่มากระเป๋าคู่ใจมาคนเดียวเลยนะครับ ก็วันนี้ถ้าโชคดีก็เจอลุงผีเป้านะครับถ้าไม่โชคดี ก็ไม่เจอนะครับแต่ไม่เป็นไร ถ้าไม่เจอยังไงก็ไปถามถ่ายลุงผมขาวก็ได้นะครับว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับโอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยดีกว่าทุกคน let's go โอ้โห ไกลมากนะครับผมจะต้องเลาะตามน้ำ เพื่อที่จะลงไปหาลุงแกนะครับ ดูป่านะครับ รกทึบมากๆผมมาครั้งที่แล้วผมโดนทากนะครับ ดูดด้วยนะ แล้วประเด็นผมโดนผมไม่รู้ตัวเลยนะรู้อีกทีหนึ่งเนี่ยตัวของเขาหลุดไปแล้ว แล้วเวลาโดนเสร็จเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ ปวดๆนิดหน่อยนะครับทุกคนแล้วเลือดเนี่ยจะไหลไม่หยุดเลย นี่ฮะสภาพป่านะครับ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ บริเวณนี้ก็มีทองเหมือนกันนะทุกคน ชาวบ้านเขาก็ร่อนหาอยู่ประจำ นะครับ โอ้โห รองเท้าที่ผมใช้เดินป่านะครับก็ไม้หอมนะครับทุกคน ก็ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่เดินป่าใหม่ๆนะครับแนะนำใส่ไม้หอมนะครับรองเท้าไม้หอม มันคุ้มค่านะครับเราเดินป่าไม่ว่าจะเดินทางน้ำหรือว่าทางบกนะครับมันก็สามารถลุยได้หมด แล้วที่ดีไปกว่านั้นคือราคาของเขานะครับเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นนะ สำหรับคนที่เดินป่านะครับก็แนะนำใส่รองเท้าไม้หอมไปดีกว่านะครับ มันจะสะดวก ขึ้นเยอะเลยนะครับ ว้าว ว้าว คุ้มค่ามากทุกคน ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปกันดีกว่านะครับ โอ้ หัวอากาศเย็นมากทุกคน ตอนคืนนี่หนาวมากนะครับ โอ้โห ไม้ล้มด้านหน้านู่นนะครับทุกคน ไม้ล้ม โอ้ โอ้โหลม ลมน่าจะแรงมากๆเลยนะครับทุกคนดูจาก กิ่งไผ่นะครับ อ่าไม้ไผ่นะครับทุกคนมันแตกเละเทะเลยนะครับดู แตกเป็นเส้นๆเลยอ่ะ ผมคิดว่าตอนที่ลมมาเนี่ยน่าจะแรงน่าดูเลยนะ นี่ฮะ ทุกคน โอ้โห อือหือ โอ้ไม้ยังแตกเลยอ่ะทุกคน ดูไม้ยังแตกเละขนาดเนี้ย ดูดิ โอ้โห ว้าว อันตรายนะครับเนี่ย ฝนตกเราต้องระวังนะครับไม้ล้มทับนะครับอันตรายมากๆผมมาถึงบ้านคุณลุงแกแล้วนะทุกคน เฮ้ยเม็ดอะไรอยู่ในน้ำเนี่ย อืม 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 บ้านคุณลุงผมขาวนะครับ ถึงบ้านคุณลุงแกแล้วนะครับ เขาเก็บหมากขายนะครับ อะไร มามาแล้ว นี่ครับทุกคน โหอากาศโคตรเย็นอ่ะ หมาเห่านะครับทุกคน หมาเห่าใหญ่เลย <laughs> คุณลุงนะครับ นี่นะครับสภาพแวดล้อมนะครับ โคตรสวยนะครับ นี่ลุงแกอยู่กับ ลูกสาวแกด้วยนะครับ มาที่นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาว่ามีปลาสะแงะด้วยนะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้กูเจออะไรอย่างหนึ่งด้วย
เจออะไร
เจอผม
มึงเจออะไร
กูเจอไอ้ที่เพิ่งให้กูดูเมื่อคืนนะ มีสีขาว
ใครลุงลุงผีเป้าที่กูให้มึงดูอะ
น่าใช่แหละ
มึงเจอฝั่งไหน
ทางข้างบนนู่นนะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
เดี๋ยวมึงมาได้ไง
ลงมาหามึงไง แวะเจอพอดี
มึงเจอฝั่งไหนมึงเจอฝั่งไหน
ผมข้างหน้าเนี่ย
เขาจะมาหาลุงแกมั้ง มึงเจอฝั่งข้างหน้า
ใช่
ข้างหน้านู้นนะ
กาจะลง แล้วกาจะเดิน
เป็นยังไงอ่ะรูปร่างเป็นยังไง
ผมขาวอ่ะ
ผมขาว
ใช่
แล้วรูปทรงเป็นยังไงผอมหรือว่ายังไง
ออกผอมๆหน่อย
ไม่ใช่เป็นชาวบ้านนะ คนเดียวกับที่กูให้มึงดูเลยคนเดียวไหม
ใช่ คนเดียวกูมั่นใจ
คนเดียวกัน ได้ถ้ามึงมั่นใจเดี๋ยวพาไปดูหน่อยทุกคน
ให้ ใช่
ได้ได้ได้ ทุกคน คือเพื่อนมึงบอกผมบอกว่ามันไปเจอลุงผีเป้าที่มันให้ผมดู มันบอกว่าอยู่ด้านบนนู่น ไอไอไข่มันมันรีบวิ่งมาบอกผมเลยมันวิ่งมันรีบวิ่งมาบอกผมเลย จริงๆมันอยู่มันอาศัยอยู่บ้านคุณยายนะมันบอกว่าอะไรนะ แกมาแกได้ผ่านมาบ้านคุณยายไหม หรือว่ามึงมึงมึงมาทำหรือว่ามึงมาเดินเที่ยวแล้วมาเจอ
กูเดินเที่ยวมาหามึงไงแล้วกูเดินเจอแกอยู่ข้างทางไง
อ๋อ ไอ้ไข่มันเดินเที่ยวมาหาผมแล้วมาเจอลุงแก แล้วมีมีนิสัยก้าวร้าวไหมได้แบบหาแบบว่าวีนหรือว่าอะไรมึงไหม
ยังไง
ไม่มี
อืม
แสดงว่าตอนเช้าก็อย่างที่เขาว่ากันเป็นคนทั่วไปตอนคืนค่อยออกอาละวาด โอ้มึงวิ่งมาบอกกูเลย
กูกลัวเขาไง
ไหนไหนไหนพาไปดูหน่อยดิ
ไม่รู้ว่าของเขาหรือไม่แต่กูกลัวไงเนี่ยกูบอกไว้ก่อนเลย
คือแบบน่ากลัวเลยเหรอเพื่อน
ใช่ตรงคนน่ากลัวไง
โอ้โหเอาแล้ว แสดงว่าลุงแกน่าจะลงมาหาลุงผมขาวแน่เลย
วิ่งมาจนเจ็บขาเนี่ย
เออค่อยๆวิ่งเพื่อน
มันตกใจไง
มึงเจอจริงใช่ป่ะมึงไม่ได้หลอกกูใช่ไหม
ไม่ได้หลอกเว้ย
กูมาครั้งที่แล้วกูไม่เจอแกเลย
ลองหาไปดูอะ
มึงไม่มึงไม่ได้หลอกกูใช่ไหม
ตกใจ ไม่ได้หลอก
เอาชัวร์ๆนะ ถ้ากูไปกูไม่เจอ
ไม่รู้เหมือนกันแล้ววะ
คือเจอแน่แน่นอนเลยใช่ไหม
แน่นอนรับประกันเลย
จัดไป โอ้โห ค่อยๆเดินเพื่อน
เจ็บขาข้างหนึ่งเลย
เออมึงวิ่งเร็วเกินนะดิ
เฮ้ย
ไหนวะ
เพื่อนมันด้วยป่ะ
เออวะ
ใช่ไหม
ใช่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  ลองลองเข้าไปทักทายเขาไหม มึงไม่ต้องตกใจเพื่อนเขาไม่ได้ทำร้ายคน
ลุง
มึงต้อง ไม่เพื่อน เดี๋ยวกูจะสอนมึงนะเวลาเรียกคนแก่อะ เออพ่อตี
อะไรนะ
ลองเรียกพ่อตี
โอ้พัตตี้
ลองลองวิ่งตามไปดูดีกว่าเพื่อน แล้วพ่อแล
แล้วมองยังไงต่อนะ
<coughs> ถามถามถามเขาไปไหนแล้วพ่อแล
โอ้พัตตี้หนีเพื่อนเลย
เดี๋ยว ในกระเป๋านะ ลุง เอาไปเต นั่นแหละไปแหละ เอามีวิเล่
คุณทำไงต่อ
เออมึงไม่ไม่แปลกใจที่มึงตกใจหรอกเพราะว่ามึงดูดิรูปทรงดิ น่ากลัวใช่ไหมเลย เอามึงตกใจเลยมึงวิ่งมา
ตกใจไง
โอ้ยดีใจว่ะได้เจอลุงแก ไหนในกระเป๋ามีของกินอะไรอยู่เดี๋ยว ค่อยฝากแกแล้วกันนะ
อืม
มึงแกจะแกไม่น่ารับหรอกมั้ง นะเพราะของในเมืองของเรามันก็มีแค่พวกมาม่าอะไรเงี้ยเขาคงอยากจะได้แค่เนื้อสดอ่ะ
ใช่อืม ไม่แต่คุณจะขายไม่ใช่เหรอ
นั่นมาแหละพี่แหละ เขาจำกูได้เพื่อนคือถ้าเขาเจอมึงเขาก็ไม่กล้าลงมาไงเขาก็เลยรออยู่นี่ จริงๆเขาจะลงไปหาคุณลุงผมขาวด้านล่างนู่น นั่นแหละเอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาขึ้นนะสกอ ก็คือทุกคนเขาจะไปหาเพื่อนของเขา เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว มึงก็ไปทำความรู้จักกับเขาก็ได้นะ
คุณภาษาไม่เป็นเหรอดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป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 เลยครับเล่เล่ แต่ละข้าววะ เล่นัสโก โอเคทุกคน แกจะไปหาเพื่อนของแก เดี๋ยวเรานะครับจะ นั่งคุยกับแกสักพักหนึ่งถึงแม้ว่าจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็อยากทำความรู้จักกับแกไว้ก่อนนะครับ จีแต่ได้ยาซี่ก่อ
เออ
เออแหละ ดูตัวของเขาดิเพื่อนสู้ผอมจัดเลยอะ แล้วก็ผิวพรรณของเขา
ดำคมึนจัด
อืมดำเนาะ
ดำมากเลย
ไม่แปลกไม่แปลก คนพวกนี้ก็ตอนที่เขายังไม่เป็นพวกผีเป้าเลยพวกเนี้ยเมื่อก่อนเขาเล่นของไงเพื่อน เล่นของแล้วก็ผิดครูผิดอะไรพวกเนี้ยจนของเข้าตัว
เกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งเคยเจอ
เออน่ะมึงมาอยู่นี่มึงไม่ต้องห่วงมึงได้เจออะไรแปลกๆแน่นอน มึงไม่ต้องตกใจถ้ามึงเจอลุงคนเนี้ยกูบอกมึงแล้วว่ามึงไม่ต้องตกใจเพราะว่า
มึงพา
ลุงแกไม่ใช่คนคนชั่วคนอะไร
มึงพามากูดู
ช่วงเช้าเนี่ยเขาตั้งสติได้เพื่อนแต่ถ้าตอนคืนมึงเจอมึงมึงหนีได้มึงก็หนีก่อนเพราะว่าบางทีเขาอาจจะตั้งสติไม่ได้เขาอาจจะทำร้ายมึงมึงไปทำความรู้จักกับเขาก่อน
จะกล้าเข้าไปเหรอ
เข้าไปเลย ไม่ต้องกลัว มาอยู่กับกูแล้ว
ไปทำความรู้จักเขาเสร็จแล้ว เข้าไปก่อนเลย
เออเดี๋ยวเข้าไป
อยู่ห่างๆดีกว่า
อ๋อหนึ่งเนี่ย
โอ้วิลลี่
กินเสร็จแล้วเขาบอก เออ
奥米，
ฮะ
เพื่ออะไรนะ
奥米啊！
เอออ๋ออยู่นี่ เขาถามว่ามึงกินข้าวยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เอ้ยแล้วข้าวในสกอร์
没得嘞，嗯，
อ๋อ
这没得来干，
พูดอะไรวะ
ผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยแต่ก็พอรู้เรื่องอะ
没得嘞，
ไปจับมือทำความรู้จักกับเขาเขาบอก
嗯。
เขาจะได้จดจำมึงได้ แม้เขาจำมึงไม่ได้มึงโดนเขากัดนะเว้ยเพื่อนมึงอยู่คืนนี้ ระวังไอ้
嗯。
ทำความรู้จักไว้มึงโดนกัดกูไม่รู้นะเว้ย
ไปดีกว่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้ช่วยคลีวะ
嗯。
อีคลีน่ะอีหลังขึ้นน่ะเอาว่างไงก็โอ้ช่วยคลี
嗯。
อ่าอ่า เด็กก็
这个，
อืมเพื่อนเพื่อนผม เพื่อนผม
那个，
แน่ แน่
嗯，
อืมเด็กก็ มึงไม่ต้องกลัวเพื่อนโอ้โหมึงอย่าไปกลัวลุงเขา
进来，进来，
นั่งเขาบอกมึงนั่งก่อน
进来，嗯，
เออ那这个哦呀，我来去呢，哦呀，他来呢，
我啊，
哦呀，
嗯，
来吗？来了，
来，
我去我去吧，
嗯，
我去来菜，我的，
嗯。
และ ตอบเลยว่า นู่นทุกคน ลุงแกบอกว่าวันเนี้ยไม่ว่างคุยแล้วก็ไม่ว่างรับของอะไรจากเราเลย เขาบอกว่า เขาจะต้องรีบไปหาเพื่อนของแกแล้วก็รีบไปบอกข่าวความลับอะไรบางอย่างของแกแหละผมไม่แน่ใจ นู่นแกบอกแกจะลงไปหาเพื่อนแก เพื่อนแกก็คือลุงผมขาวนะครับ ลุงผมขาว ผมไม่แปลกใจที่ว่าไอ้ไข่มันมันมาตกใจลุงแกเพราะว่า มันมันคงไม่เคยเห็นหรอกเพราะว่าทุกคนดูรูปทรงลุงแกก็แบบมันก็น่าตกใจแหละ นี่ ลงไปแล้วท่าเดินของแกก็แปลกแปลกนะครับ นู่นลงไปแล้วไปแล้วไปเดี๋ยวเราก็เดินขึ้นไปกันละ
อยู่ธรรมะธรรมเมไงไม่รู้อ่ะ
อืมเขาเป็นอย่างเงี้ยแหละเพื่อนเขาเป็นอย่างเงี้ย
ไหนมึงดูดิ
อะไร
ชี้หน้ากูเนี่ย
ชี้หน้ามึงเหรอ
เออนะเมื่อกี้มึงเห็นป่ะ
ไหน
เมื่อกี้ชี้หน้ากูอยู่เนี่ย
ชี้หน้ามึงเหรอ
เออ ว่ากูมีความรู้สึกกูแปลกๆไงไม่รู้
เขาโมโหที่มึงมาบอกกูเปล่าว่าแบบ แบบว่าเขา เขาโมโหเขาชี้หน้ามึงแบบว่ากูว่านะเขากลัวมึงไปบอกคนอื่นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะความรู้สึก
อืมน่าจะใช่แหละกูว่าเขาน่าจะกลัวแบบมึงไปบอกคนอื่นเขาไง
เชี่ยตื่นเต้นเลยวะ
ไปไปไป
ไปดีกว่า
นำเลยเพื่อนไปฝั่งนู้นเลย ไม่ใช่เขาเขายังไม่ไว้ใจมึงไงเพื่อนเขาเลยชี้หน้ามึง
เขาไม่ไว้ใจกูแต่กูก็ตื่นเต้นอยู่ด้วย
เขา อืม เขากลัวมึงแบบว่าไปบอกชาวบ้านคนอื่นไงว่าลุงแกเป็นผีผีเป้าไงเดี๋ยวชาวบ้านจะรังเกียจลุงแกไง เข้าใจไหม อืมไปไปเถอะไปเถอะ ช่างเขา เออเดี๋ยวรอบหน้ามึงลองเอาของกินของอะไรมาให้เขาดู เนาะ
เออ
เพราะว่าเขาอาจจะชอบอย่างเช่นพวกเนื้ออะไรเงี้ยเขาน่าจะชอบเนื้อหรือเปล่าพวกเนื้อสดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ก็เป็นไปได้แหละ โอ้น้ำก็แรงแรงนะครับ เป็นไงเพื่อนความรู้สึก
กูกลัว
กลัว กลัวตรงที่เขาชี้หน้ามึงด้วยปะเนี่ย
ใช่สิ เฮ้ยเขาได้เขาตบตากูด้วย
เออ เขาสบตามึง
ใช่
อืม ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนไม่มีอะไรหรอก เขากลัวมึงไม่บอกคนอื่นมั้ง
เขากลัวคือว่ากูก็กลัวเขาเหมือนกันเนี่ย
มึงก็กลัวเขา
เออ
เขาเขาคิดว่ากูว่าเขาไม่ชอบมึงคิดว่ามึงแบบวิ่งหนีเขาเปล่ะ แล้วแบบเออแล้วมึงแบบตกใจเขาอะไรเขาอ่ะเขาว่าเขาคิดว่ามึงคงไม่ชอบอ่ะ
ไม่กลัวไม่เกี่ยวกูวิ่งออกมา
นะ ว่าอย่างนี้นะ มึงว่าไหม
มันน่าใช่อ่ะ
อืม
มันต้องระแวงเขาไว้ก่อนแล้ว
อืมอืมอืม ช่างเถอะไม่เป็นไร โอเคทุกคน เดี๋ยวไปไปแล้วครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้ล่ำลาลุงผมขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก่อนที่ผมจะขึ้นมาตรงนี้ผมก่อนที่ผมจะขึ้นมาตามเพื่อนเพื่อนเพื่อนไข่ผมผมก็ ล่ำลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บอกลุงแกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บผักกลับไปกินด้วยนะครับนี่ เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวคืนนี้มึงก็ระวังตัวหน่อยนะ
โอเค
เพราะว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบมึงเดี๋ยวเขาเล่นงานมึงได้ไง
อืมกลัวเป็นอย่างนั้นเลยสิ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เพื่อนเอาแค่ใบยอดอ่อนๆ
กินไม่เป็นด้วย
ก็ยังไงก็ระวังตัวไว้เพื่อน
อืม เก็บมันผักหวานเลยนะ
คล้ายๆคล้าย
ไปดีกว่ามั้ยใจคอไม่ดีดีกว่า
ๆอ่ะ ไม่ต้องกลัวเพื่อนช่วงเช้าเขาไม่ทำอะไรมึงหรอก แต่ก็ไม่ใช่หรอกไม่กลัวในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่า อันนี้เลยนะก็ต้องระวังตัวนะเพื่อน
อืม อืม
ใช่ใช่เราไม่กลัวก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องระวังตัวนะ
ใช่
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหวังดีกับเราหรือเปล่า เพราะว่าความรู้สึก แกแบบมันไม่ใช่คนทั่วไปแบบเต็มร้อยไง
ที่เพิ่งบอกไง เขาเล่น ของไง
อืมเขาเล่นคุณใส่มนต์ดำไงแล้วแบบ ที่เป็นแบบเนี้ยหลักๆเลยน่าจะผิดครูผิดอะไรด้วยแหละอืม
ว่าได้ของเนี่ยไว้ใจไม่ได้หรอก
โอเค ทุกคนคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายครับ